ครับก็สวัสดีทุกคนครับก็มาอยู่ผม BLACK อีกเกิงเช่นเคยเนาะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมหมู่บ้านแฮมสเตอร์นะครับนี่เลยอันนี้เป็นเกมมือถือนะครับสไตล์น่ารักน่ารักเนาะคิคุอาโนเนะเข้ากับหน้าตาผมมากครับ ช่วงแรกเราเริ่มเกมมามันก็จะ มี gameplay ให้เราดูนะครับมันก็จะแนะนำการเล่นไปเรื่อยๆครับนี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ หมู่บ้านแฮมสเตอร์ครับ เดี๋ยวมาสร้างฟาร์มกันเลยครับ แล้วก็คลิกตามที่มันสอนไปเลยครับช่วงแรกเนาะ เดี๋ยวทำฟาร์มไปเรื่อยๆครับอันนี้มันจะอารมณ์คล้ายๆเกม clicker ครับพวก มันเหมือนมีใน Facebook เกมหนึ่งอยู่นะครับที่เป็นพวกปลูกผักแนวนี้ที่เราคลิกแล้วเราจะได้ตังค์เนาะ อันนี้มันก็จะให้เราเก็บเหรียญแล้วก็สร้าง ฟาร์มเราไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะได้100เหรียญเนาะ ตอนนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับการอัปเกรดฟาร์มของเราด้วยนะครับ ยิ่งอัปเกรดเยอะยิ่งคลิกได้เยอะขึ้นครับ นี่ครับมันก็ให้เราทำการอัปเกรดไปเนาะ คลิกทีหนึ่งนี่ครับขึ้นเยอะเลยก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ ช่วงแรกก็จะเป็นการสอนของระบบเกมนะครับ นี่ครับพอเลเวล5ใช่ไหมมันก็จะอัปเกรดฟาร์มขึ้นมาให้นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคเราได้รางวัลด้วยนะครับ มันว่าเราสามารถอัญเชิญแฮมสเตอร์ตัวใหม่ได้แล้วเนาะ แฮมสเตอร์มันจะแจกหัวใจครับถ้าเราแตะที่แฮมสเตอร์ รูปหัวใจเราก็จะได้หัวใจเพื่อเอาไปซื้อแฮมสเตอร์ต่างๆนะครับ มาเรามาดูกันเลย นี่ครับมันสามารถ อัญเชิญแฮมสเตอร์ได้นะครับ เชิญเลยถ้าเราเชิญหนึ่งครั้งนี้หนึ่งตัวมันจะเพิ่ม พวกเงินอะไรให้ 500% นะครับ หัวใจ boost เพิ่มขึ้น 500% ด้วยครับนี่ครับมารอดูครับ ตัวที่2มาแล้วน่ารักคิคุไหมล่ะครับเข้ากับหน้าตาผมมากเนาะ คนหน้าเถื่อนกับเกมน่ารัก ช่วงแรกเราก็ทำตามที่ระบบมันสอนให้นะครับนี่ครับ ถ้าเกิดคนที่ขี้เกียจเนาะ เราสามารถจ้างแฮมสเตอร์นะครับแฮมสเตอร์ชาวสวนเนาะ มันจะเก็บเหรียญให้เราอัตโนมัติเนาะเราไม่ต้องทำการคลิกคลิกแล้วครับ พอโหลดเสร็จมันก็จะเก็บให้เราเลย ง่ายไหมเลยครับเกมนี้เล่นชิวๆได้ครับ โอเคสำเร็จบทการฝึกสอนนะครับ นี่ครับมันก็จะให้รางวัลมาเป็น500เพชรกับ500กับ10,000ทองเนาะขออภัยด้วย มาเรามาทำการสร้างฟาร์มเราดีกว่านะครับ อันนี้เป็นระบบ ความสำเร็จนะครับปลดล็อกความสำเร็จเนาะมันก็จะให้รางวัลครับ นี่ครับเราสามารถอัปเกรดฟาร์มไปได้เรื่อยๆครับ ผมก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆครับดูครับ นี่ฟาร์มเราก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันให้ปลดล็อกคาเฟ่เรากดด้านล่างก็ได้ครับตรงสีฟ้าๆตรงนี้เนาะ มันก็จะสร้างขึ้นครับเป็นคาเฟ่มาแล้ว ยิ่งเราอัปเกรดหรือว่าสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนี้ตังค์มันก็จะให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับช่วงแรกเรายังไม่มีพนักงานเนาะเราก็ต้องมาทำการคลิกเองครับ มาที่ป้ายนี้ครับ มันก็จะเป็น quest เนาะแล้วก็สามารถทำ quest ได้ครับ นี่ครับ เก็บของรางวัลไปเรื่อยๆครับ มาดูที่ถ้วยรางวัลยังไงเราก็รับไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ คลิกที่แฮมสเตอร์เราก็จะได้หัวใจเนาะเอาไว้ซื้อแฮมสเตอร์หรือว่าจ้างงานแฮมสเตอร์นะครับ มันเป็นเกมแนวน่ารักครับช่วงแรกก็เป็นแนว clicker ครับ นี่ครับอัญเชิญได้ครับอีกตัวมาแล้วโอ้โหดูครับ น่ารักไหมล่ะครับ นี่ครับเปิดประตูออกมาจากบ้านเนาะตอนนี้ผมมีแฮมสเตอร์ทั้งหมด3ตัวแล้วเนาะ นี่เลย เราก็ยังไม่สามารถจ้าง อันนี้ครับจ้างได้ครับ บาริสต้าครับมาเลยเราก็ไม่ต้องมาคลิก ข้างบนเองแล้วเนาะบาริสต้ามันก็จะเก็บให้อัตโนมัติครับ นี่ครับมีแฮมสเตอร์มาดื่มน้ำด้วยครับ นี่ครับเช็คเช็คเช็คหมุนไปครับน่ารักมากครับแฮมสเตอร์ดูครับ สีแฮมสเตอร์นี้ก็จะไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ก็มีลายแล้วครับ เริ่มอันนี้เป็นตัวสี เทาเนาะเทาขาวนะครับนี่ผมก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ มันมือนะครับเล่นไปนานๆ นี่ครับ คลิกไปครับส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นโฆษณาเนาะถ้าเราดูเราก็จะได้ พวกหัวใจเพิ่มขึ้นนะครับพวกเงินเพิ่มขึ้นเนาะ อันนี้ผมจะลองคลิกให้ดูครับนี่ครับ ได้ 270A เลยนะครับถือว่าเยอะมากครับ ผมจะคลิกเก็บโฆษณาก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนที่มันเสร็จแล้วเลย นี่ครับเราก็จะได้หัวใจเอาไว้จ้างแฮมสเตอร์ได้นะครับถือว่าได้เยอะมาก ส่วนอีกตัวนึงได้อะไรครับนี่ครับได้ตังค์ด้วยครับ ได้เหรียญแล้วก็ได้หัวใจเนาะ นี่ครับพอเราดูโฆษณาเสร็จมันก็จัดฉากมาครับดูครับมีโลมาด้วยครับ ฝูงโลมาเนาะ มี cutscene นะครับนี่ครับแฮมสเตอร์เล่นบอร์ดครับโอ้โห น่ารักไหมเลยครับเท่เลยครับตัวนี้ นี่ครับพอดูเสร็จดูตังค์ครับ ทั้งเหรียญทองกับหัวใจเนาะเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ นี่ครับอัปเกรดห้องสมุดได้แล้ว ได้ห้องสมุดเรียบร้อยครับ มาดูมีอะไรให้ครับนี่ครับไข่ครับ อ๋อเป็น costume นะครับแตะเพื่อฟักไข่ ลองดูครับ ดูเวลาที่เหลือมาทำตามที่มันบอกเลยเนาะ วันนี้ครับใช้เวลา24ชั่วโมงนะครับ ในการฟักไข่ครับ ได้ทันทีโดยใช้เพชรนี่ครับสามารถใช้เพชรในการฟักไข่ได้เนาะ เนื่องจากเป็นครั้งแรก เลยให้ฟักฟรีโอ้ขอบคุณมากครับนี่ครับกดฟรีไปเลย ได้อะไร costume อุ้ยเป็นไก่ครับ แฮมสเตอร์ใส่ชุดไก่น้อยครับ เอาตัวนี้ costume นี้ก็จะเพิ่มผลผลิต ทองเพิ่มขึ้น20กับหัวใจเพิ่มขึ้น 20% นะครับ ถึงว่าเกมนี้มีระบบเสียตังค์แน่นอนครับนี่ไงครับมาแล้วครับ สามารถซื้อได้ครับ52 บาทครับ ได้500เพชร กับเวลาเก็บหัวใจ2 ชั่วโมงเนาะ นี่ครับเราก็คลิกไปเรื่อยๆครับ ผมมีน้ำมูกไหลเลยครับ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยครับอุ้ยมีสมบัติให้ด้วย อะไรครับถุงทอง เอาแฮมสเตอร์วิ่งไปครับดูครับ อุ้ยขุดสมบัติครับนี่ครับก้นกระดุกกระดิกครับ นี่ครับได้ตังค์มา 7.2B นะครับ หูน่ารักไหมครับแฮมสเตอร์ดูครับ หนูจ้างบรรณารักษ์ยังไม่ได้เนาะ นี่ครับต้องใช้ตังค์อีกเยอะเลยครับ ในการจ้างบรรณารักษ์เป็นหัวใจเนาะที่ใช้การจ้างครับแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับนี่ครับห้องสมุดเราก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวขอข้ามก่อนนะครับ นี่ครับเรายังไม่มีบรรณารักษ์เราก็ต้องมาคลิกเองครับ โอเคจ้างแฮมสเตอร์ออกมาแล้ว1ตัว นี่ครับ ลายไม่ค่อยซ้ำครับตัวนี้เป็นตัว สีดำเทาขาวนะครับน่ารักไหมนะครับดูก้นมันครับ วิ่งนะครับ มาขุดสมบัติไอ้เจ้าหนู นี่ครับได้อะไร ได้ตังค์นะครับ โอ้โหน่ารักมากครับทุกคน ใครเป็นสายเลี้ยงแฮมสเตอร์นี่ต้องมีติดเครื่องนะครับอันนี้เป็นเกม Android เนาะ iOS ก็เล่นได้ครับ แล้วก็อัปเดตฟาร์มเราไปเรื่อยๆครับ นี่ตังค์เราเยอะเรามีคนงานเยอะ อัปเกรดฟาร์มไป เล่นเพลินดีมากครับนี่จ้าง อุ้ยยังไม่ได้แล้วอัปเกรดบาริต้านะครับ อัปเกรดไป เรายิ่งอัปเกรดเยอะมันก็จะยิ่งให้เงินเราขึ้นเยอะมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้ให้ 30% เลย นี่ครับอัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะ หรือว่าเราจะคลิกด้านล่างก็ได้ตัวนี้ก็ได้ครับมันก็จะได้เหมือนกันเนาะ ฟาร์ม นี่ครับเก็บสมบัติที่เจ้าหนู มาแล้วครับ โอ้โหน่ารักมาก นี่ครับขุดครับ ได้อะไร หมูได้ตังค์เช่นเคยครับ โบกมือทักทายด้วย ภาพถือว่าค่อนข้างสวยอยู่นะครับ อีกอย่างระบบเกมเป็นภาษาไทยด้วยครับ มุมบรรณารักษ์จ้างยังไม่ได้สงสัยต้องไปดูโฆษณาแล้วมั้งครับ นี่ครับเราก็ต้องมาเก็บเอานะครับเพราะเราจ้างยังไม่ได้เนาะ อันนี้ ความเสร็จเราก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆครับนี่ครับรับรางวัลไปครับ นี่ครับผมต้องไปดูโฆษณามาแล้วครับมาอัปเกรดเรื่อยๆอันนี้ได้เลยครับเป็นสวนสนุก นี่ครับสวนสนุกแฮมสเตอร์เนาะก็มีแพ็กเกจให้ซื้อเหมือนกันครับ สำหรับสายเปย์เนาะ อันเชิญมีหนึ่งตัวโอ้นี่ครับออกสีน้ำตาลอ่อนนะครับ มา อันเชิญอีกตัว นี่ครับสี ดำเทาขาวนะครับ ตอนนี้แฮมสเตอร์เรามีทั้งหมด6ตัวแล้วนะครับ ก็อัพเวลไปเรื่อยๆครับนี่ครับอัพเวลฟาร์มไปเรื่อยๆอัพเกรดไปเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ costume ที่เราได้มาเมื่อกี้แสดงว่ามันสะสมได้นะครับ เพราะมันขึ้น1นะครับนี่ครับเพิ่มขึ้น 20% ถ้าเรามีเยอะมันก็ยิ่งจะน่า มันก็น่าจะให้เยอะขึ้นนะครับ มาดูมาดู อันนี้ก็ต้องเสียตังค์ซื้อเอาเนาะ อะไรนี่ไงครับเสียตังค์ซื้อแน่นอน เนี่ยเริ่มต้นที่35 บาทเนาะ ได้ชุดเริ่มต้นแพ็กเกจมือใหม่นะครับแพ็กเกจพิเศษก็มีครับ397ก็ได้เพชรได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้สายฟรีก็มีครับ60 นาทีดูได้1ครั้งนะครับ อันนี้เพชรดูโฆษณาเนาะแต่ผมไม่ดูเนาะอันนี้ เราสามารถเอาเพชรมาซื้อเป็นพวกหัวใจพวกทองได้ครับ นี่ครับเพชรก็ซื้อเป็นเงินได้ครับสูงสุดอยู่ที่ 2,600 นะครับ โอ้ 2,600 ได้มา 10,000 เพชรเนาะ สับสายเปย์ก็ ตัดสินใจดูครับ คนไหนที่ชอบเกมแนวนี้เนาะหนูแฮมสเตอร์นี่ครับ ผมก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ เชิญได้นี่ครับเชิญหนูตัวสี น้ำตาลเข้มครับ ออกดำๆเลยครับนี่ครับน่ารักเหมือนกันครับ มาแล้วตอนนี้ผมมีแฮมสเตอร์ทั้งหมด8ตัวแล้วเนาะ นี่ครับวิ่งมากระโดดดองๆมาครับดูครับ น่ารักมากครับ โอ้โห นี่ครับเราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน กับเกมหมู่บ้านแฮมสเตอร์เนาะ อุ้ยนี่ครับผมอัปเกรดไปเรื่อยๆเล่นมาได้ประมาณ30 นาทีครับเพลินเลยครับเล่นแป๊บเดียวเนาะมีโรงตัดไม้ด้วยครับ มีสวนสนุกมีอัปเกรดเรื่อยๆครับก็ลองตัดสินใจดูครับสำหรับคนที่อยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นได้ครับ ส่วนลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างเนาะก็ลองไปโหลดมาเล่นกันครับสำหรับสาย เกมมือถือที่น่ารักน่ารักในนี้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนขอบคุณมากครับไปแล้วบ๊ายบายครับ